กาบสบายดีกับสวัสดี FC ุกทานกับสบายดียดประเม่พี่น้องมดสกุลสุขคนทัางไทยทัางลาวต่างประเทศ้ามาพอกันอีหล่ะพี่น้องโดนโดนเห็นเธอหนึ่งพอกันเธอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกายจะเปิดจะนายเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามคอยให้กำลังใจสาเมฆในเด้อพี่น้องเด้อมันี่กับบอมี่ยังลายพี่น้องเลยพาพี่น้องมาหลอกสวนหมกผิดเนาะพี่น้องเทิงระดูนี่ ถึงละดูหนาวขับมาเนาะพี่น้องสาม,มีกับพี่น้องขับสวนพี่นอ้อ,นนองเลยขับสวนผีกสวนนะพี่น้องลมอากาศเย็นดีพี่น้องเลยหนาวกลางเว,นนวง่นกับหนาวากลางคืนกับหนาวจ้าทุกคนนี่แหละพี่น้องตอนนี้กะขึ้นผักเทียงแล้วนะพี่น้องแต่สาม,มีกับมา รีวิวสวนมะพริกทีซามีมาน้องพี่น้องมาเห็ดมาหลับจ้างมาเป็นลูกจ่างเผินน้องพี่น้องมาสมดอกมะพริกพี่น้องเลยเส้นเก่าเส้นเคยนี่แหละพี่น้องบรรยากาศตอนเถียงเถียงน้องพี่น้องอันนี้เป็นส่วนแรกน้องพี่น้องส่วนแรกที่เป็นห้สมเนาะ อัน,นเริ่มสมแล้วได้หาหามือหกมือแล้วเนาะพี่น้องหกมือนี้เนาะอันนั้นเป็นส่วนสองจ้าทุกคนส่วนสองอยัางน้อยอยู่พี่น้องอันนี้เป็นพันธุ์เป็นตุเอ่อต้นโตผู่เนาะพี่น้องอันนั้นเป็นต้นต้นแม่พี่น้องเลยตัวไหนทางหลุม ผมีียังไลพี่น้องโดนสเม่มาลงถะหนึ่งเลยพี่น้องเด้อจะเปิดจะได้ก็ได้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจคอยสพอร์ตการเบิ่คขีปการดูขียเด้อพี่น้องเด้อจะว่าทุกคนลืมสเม่เมื่อระบัจจพี่น้องเว้ยมองบรรยากาศทั้งลม่มทั้งแดดพี่น้องแดดกามาลม่มกามา ชีวิตการเป็นอยู่ของสาวเมีเนะพี่น้องอยู่ประเทศไทยก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องเลยหาเงินเลี้ยงลูกพี่น้องหาเงินส่งลูกเลียนพี่น้องเลยคันสั่นกับบมีลูกสาวกับเลียนงฮากับฮอดปอสามนะทุกคนบอฮว่าชิเลียนฮอดปอใดสู่ไปพี่น้องเลยชีวิต้าวเมย์กันเลยาวเมี์ก็สู่ไปเรื่อยๆโตคนเดียวโมเมนต์โตคนเดียวเราอยู่กับลูกนั่นแหละพี่น้อง สองคนซ้ลูกสองคนเนาะอยู่ซมม้มในลูกพี่น้องเลยตอนคนสมผิดหลา,ลายในีซามีบอกกล้าศถนะ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีเสียงเพลงแน่ถ้ามีกันยังบอกกเนาะทุกคนว่าส่วนนี่พันชีนเปิดเพลงให้คนงานฟังสมดอมกผีกเนาะพี่น้องนี่แหละผิวหน่องดอกผิกดอกผิกนะทุกคนนี่แหละนี่อันนี้เป็นดอกแม่เลยพี่น้องเลยดิ ดอกแม่ที่ห้าวสมนเนาะห้าสิแกะออกเนาะพี่น้องนี่ห้าสิแกะออกแล้วมันกระสิมีอันนี้มันอยู่ทางใน,นเนาะหฮากระสีเอาฝุ่นมาจับใส่พี่น้องเลยนี่ดอกดอกถิงดอกกำลังขืนพี่น้องโอ้ยบอกกล่องกับบอโฟกัสเลยนี่พี่น้องตอนนี้กำลังขืนกินเขา กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงอีกรอบบ่ายเนาะพี่น้องเพิ่นเอาน้ำใสรล่องมาพี่น้องน้ำคั้นบ่ใส่กะมันเหี่ยวเนาะพี่น้องต้นผิกเหี่ยวเฮาก็สิส้มบ่ได้ดอกเหี่ยวเ้าก็สิส้มมาได้น้องพี่น้องนี่ดอกก็ร่างขึ้นพี่น้องเลยนะ กำลังงามเรากำลังตูมนะพี่น้องพอดีสมข้าวหุ่มนะพี่น้องคนงานขึ้นไปอยู่เทียงเลยตดมันตาย ต้นมันตายกับเสียหายลายต้นได้พี่น้งองโฮเมนว่าสิได้มา่อถูกต้นได้พี่น้องต้นตายก็มีเห็นไหมต้นเหี่ยวเหี่ยวเสาทุกคนต้นที่มันตายเนาะกับเสียหายลายแต่ละคู่กับตายลายต้นเนาะพี่น้อง การชีวิตในการชีวิตการเป็นอยู่ก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องเลยสีคิดว่าสามีอยู่สุขสบายบ่แเ่นเด้อจ้าเขาวสวนทํางานทุกอย่างเนาะพี่น้องงานยังทีก็เจ้าจ้างสามีก็ต้องไปเนาะทุกคนที่เทื่นบ่มาหาที่เพิ่นบ่มาบ้านเนาะพี่น้องสามีก็ต้องไป เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท่อเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวสเม่สีอ่าผักเบรกไว้ก่อนนะ้องทุกคนเดี๋ยวตอนลงตอนบ่ายสเม่สีถามีโอกาสจะเม่กะสีรีวิวตอนคนลงรอบบ่ายให้เบิ่งนาะพี่น้องว่า คนผสมแบบใดเนาะทุกคนถ้าบ่มีเวลาถ้าบ่มีโอกาสกัเดียวสมเม่ีรีวิวตอนตอนขึนเนาะพี่น้องตอนขึนเนี่ยย่แรงเนาะตอนผักเบรกยามแรงเนาะพี่น้องตอนประมาณสี่โมงกลัวๆเนาะพี่น้องยาสมเม่ีหยุดไหวก่อนเนาะพี่นอ้องรอบบายแลวจ้ะทุกคน รอบบ่ายก็เริ่มทยอยลงแล้วเนาะพี่น้องการทำงานรอบบ่ายตอนนี้กลังคนงานกลางทยอยลงไปทำง,งานกันนะทุกคนสมดอกพริกยาิกเ,เมงแม่จะพาพ่อเม่พี่น้องไปเบิงนะ่งเนาะวิธีวิธีสมดอกพริก หรือว่าส้มดอกมักผีกน่ะเองนะจ๊ะไปเบิ่งมาใหญ่แซงส้มดอกมักผีกจ้าพี่น้องวิธีสมอให้พี่น้องเบิงเ่งนะแลโก็โกปวดขาโมมีด่ดอกอให้เบิง่งโมมีดอกให้เบิง่ง นี่แต่ดอกไฮส้มวุ้ยมือกับเคี้ยวขลืออยู่พี่น้องข้นเคี้ยว <laughs> เป็นเออซามีเองนะทุกคนน,น่ีการผสมดอกดูว่าผสมพันธุ์นะจ๊ะจบเสียบเข้าไปมันเถาเลยอนะันนะันนะโอ้ ย้อนลงมาแล้วพี่น้องทีมง,งานสมดอ,มอกผักิดบรรยากาศจ้าเดี๋ยวจะพักเบรกไว้ก่อนนะพี่น้องตอนนี้ก็ถึงเวลาขึ้นเลยพี่น้องถึงเวลาขึ้นรอบแร้งนะพี่น้องสีมองกว่นนะพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นแล้วตอนนี้ก็ได้ เก็บผิกพี่น้องเห้ยเก็บผิกอ um. ันอันตัวผู๋นี่นะพี่น้องเดี๋ยวได้เสมาเนี่ยเก็บถิ่มพี่น้องอันนี้นะเก็บถิ่มจ้าเขาได้เก็บอันเห็นพันดอกพี่น้องเก็บถิ่มเพราะว่าดอกมันบกขึ้นนะทุกคนดอกอันดอกตัวผูนี่มันบ่มีเนาะหาเมือเศร้าห้าสิเก็บเนี่ยมันบ่มีมันมีแต่หมากเนาะพี่น้องเขาเลยเก็บหักถิ่มเพื่อว่าดอกมันสี ขืนเนาะพี่นอ้องเอากระสิได้ฝุ่นมนะันเนาะเผื่อสิได้เอาฝุนปปนนนนะ่นมันไปผสมเนาะพี่นอ้องผสมพันธนะุ์เนาะผสมพันธุ์มันผห็ดก็แม่เนาะพี่น้องบรรยากาศย่ำแรงๆแล้วก็ย่ำเมื่เศร้าเมื่อเศร้าหนีจะไมีกันอันนั่นก็ท่านได้ลงพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะมา รวบรวมกันตอนเป็นตอนเย็นหรือว่าตอนแรงหน่ะเองเนาะทุกคนกะกะขอโทษขออภัยหลายลๆเนาะพี่นอ้องอันนี้นก็เก็บพี่น,อน้องเอ้ยเก็บถิ่มพี่นอ้องถ้าเป็นร้านเฟ้อลวาร้านวุ้นเสียวร้านวุ้นจับนี่ก็ขาดไปพี่น้องเลยกลย็จะเอาไปกินกับอันวุ้นเสียวเนาะนี่เอาจิ้มกับอันกะปิเนาะพี่น้องก,กินข้าวปุ้นเนาะ ุ่นก๋วยเตี๋ยวเข่ากันได้พี่น้อง เอาละนะพี you, ่น้องมาฮอเนี้่ยสิได้อำลาพัจจ์พ่อแม่พี่น้องก็เพียงเท่านี้พ่อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซมมี่ในเรื่องพี่น้องเด้ออย่าพลาดถิ่นตับปั๊บแามมีไปทางใดเด้อพี่น้องท่านเมื่อใดที่แซมมีม่โอกาสแามมีก็สิอัปเดตลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องคอยเป็นกำลังใจแซมมี่ในเรื่องจ้าขอบคุณขอบุญขอบคุณเอฟซีถูกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอยซัพพอร์ตการเบิ่งคลิปคอยซัพพอร์ตกัน ติดตามชเม่เนาะพี่น้องก็เป็นบุญเป็นคุณชเม่อย่างสูงเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีจ้าสวัสดีเอฟซีทุกท่านจ้าฟังไทยฟังลาบฟังประเทศจ้า